หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด นิ่งครับ โอเค เราจะเริ่มด้านหน้านะครับ อาหารหน้ามาทางนี้ครับ เริ่มแปดที่หนึ่งข้างหน้านะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด สามและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หก สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด เริ่มต้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อเนื่องเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด เริ่มต้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด